เปิดตำนานท้าวศรีสุดาจันทร์แม่อยู่หัวเพียงหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์อยุธยา ศรีสุดาจันทร์เป็นตำแหน่งหนึ่งในท้าวพระสนมเอกทั้งสี่ อันได้แก่ อินสุเรนทร ศรีสุดา อินทรเทวีและศรีจุฬาลักษณ์ กินศักดินา 1,000 ไร่ โดยในสมัยนั้นยังไม่มีตำแหน่งมเหสี จึงทำให้สนมทั้งสี่มีตำแหน่งเท่าๆกัน ทำให้เมื่อชายาใดประสูติพระราชโอรสที่จะได้เสวยราชย์ พระชายาองค์นั้นจะได้รับการยกฐานะเหนือชายาองค์อื่นๆให้เป็น แม่อยู่หัว ซึ่งแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก็ได้มาจากการที่โอรสของพระนางคือพระยอดฟ้าที่ได้เสวยราชย์เป็นกษัตริย์ต่อจากพระบิดา มีหลักฐานทางพระราชพงศาวดาร บันทึกฝรั่งต่างชาติ และคำให้การที่สอดคล้องกันว่า ท้าวศรีสุดาจันทร์ในรัชกาลสมเด็จพระไชยราชาธิราช ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากถึงขั้นสามารถเปลี่ยนผัดแผ่นดินได้ ตามหลักฐานที่ปรากฏในโยธยา ยาสเวง ได้กล่าวถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ว่าเป็นมเหสีในตำหนักเหนือ และเป็นที่โปรดปรานของพระมหากษัตริย์ ได้โปรดถวายงานใกล้ชิด ทั้งยังได้รับพระบรมราชานุญาตให้นำการทั้งภายในและภายนอกเข้าทูลเกล้า เหล่าเสนาพฤฒามาตย์ต่างต้องเกรงกลัวพระนางอย่างยิ่ง อยู่มาในหมู่นักขับปรากฏนักขับหนึ่งนามบุญศรี ขับชาดกได้พิสดารนัก ก่อนพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จเข้าบรรทม ในบุญศรีต้องเข้าขับชาดกกล่อมถวายมิได้ขาด ต่อเมื่อนักขับนายนี้และพระมเหสีตำหนักเหนือได้ลอบเป็นชู้กันแล้ว ศรีสุดาจันทร์ได้เพชรทูลให้พระเจ้าอยู่หัวสถาปนานักขับผู้นี้ขึ้น กินตำแหน่งขุนวัง ทั้งให้ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนชินราช และได้เครื่องอุปโภคบริโภค ฉัตร กลองเป็นเครื่องยศ จึงมีสิทธิ์ขาดในกิจการทั้งหลายทั้งปวง เมื่อพระปรเมศวรสวรรคตแล้วศรีสุดาจันทร์มเหสีตำหนักเหนือ และขุนชินราช ผู้ขุนวังก็ใช้อำนาจเรียกเอาพระบรมวงศานุวงศ์และพระสหาย ทั้งเหล่าเสนาพฤตามาตย์เข้ามายังพระราชฐานชั้นใน ให้กระทำการสัตยาบันแล้วสถาปนาศรีสุดาจันทร์เป็นมเหสีตำหนักเหนือ ขึ้นเป็นอัครมเหสี ตัวขุนชินราชเองก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ แม้จะไม่ได้เป็นกษัตริย์ แต่ท้าวศรีสุดาจันทร์กลับได้รับการยกย่องในฐานะเทียบเท่ากษัตริย์ อันเนื่องมาจากพระนางทรงมีความสูงส่งเทียบเท่าพระเจ้าแผ่นดิน ทั้งยังมีกลอุบายและรู้จักวางแผนในการปกครอง ซึ่งในส่วนนี้เองที่ได้ทำเรื่องราวของพระนางถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์สุริโยไทเมื่อปี 2544 และซีรีส์เรื่องแม่หยัวที่จะฉายในเร็วๆนี้